จากการสร้างสมการชโรดิงเจอร์ในการอธิบายพฤติกรรมควอนตัมของอนุภาคขนาดเล็กระดับอะตอมโดยฟังก์ชันคลื่น ในเวลาเดียวกันหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กและกลศาสตร์แมทริกซ์ของเขาก็สามารถอธิบายพฤติกรรมทางควอนตัมได้เช่นกัน โดยทั้งสองรูปแบบของการคำนวณมีรูปแบบที่แตกต่างกัน แต่สามารถอธิบายพฤติกรรมควอนตัมได้เช่นเดียวกัน ในคลิปนี้จะกล่าวถึงการนำสองมุมมองมารวมกันโดยพอล ดีแลกได้ชุดสมการการคำนวณทางควอนตัมในปัจจุบันเรียกว่า Dirac notation และการพัฒนาสมการควอนตัมโดยมีผลจากทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของไอน์สไตน์เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเรียกว่าสมการ Dirac ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า พอล ดีแลกได้พยายามรวมสมการชโรดิงเจอร์ ซึ่งเป็นสมการเชิงอนุพันธ์และผลของการลำดับการวัดเมื่อวัดค่า A ตามด้วยค่า B ไม่เท่ากับการวัดค่า B ตามด้วยค่า A ซึ่งแสดงผลในรูปแบบกลศาสตร์แมทริกซ์ซึ่ง Dirac ต้องการทำให้สองมุมมองนี้มารวมกันให้ได้ ซึ่งในเวลาต่อมาเรียกว่า Dirac notation Dirac notation ใช้คณิตศาสตร์ที่พิจารณาใน Hilbert Space โดยที่ค่าสัมประสิทธิ์ เอ เอ็น อาจจะเป็นจำนวนเชิงซ้อน ซึ่ง เอ เอ็น นั้นเป็นค่าที่อยู่ในแต่ละสมาชิกของคลื่นย่อยหรือ Quantum State โดยฟังก์ชันคลื่นจะเขียนอยู่ในรูปของแมทริกซ์แบบหลัก โดยแต่ละตำแหน่งของ เอ หนึ่ง เอ สอง จนถึง เอ เอ็น แสดงค่าในแต่ละตำแหน่งของฟังก์ชันย่อย โดยนำเสนอในรูปแบบของสมาชิกของแมทริกซ์จึงเรียกฟังก์ชันคลื่นรูปแบบนี้ว่า ket และฟังก์ชันคลื่นที่เป็น dual space เรียกว่าบาร์ซึ่งแสดงเป็นแมทริกซ์แบบแถว ซึ่งสมาชิกแต่ละตัวของ เอ เอ็น นั้นจะเป็น Complex Conjugate ของฟังก์ชันคลื่นแบบ ket เมื่อนำบาร์ตั้งและคูณด้วย ket ก็จะเรียกโดยรวมว่า basket ที่แปลว่าตะกร้า เมื่อนำบาร์และ ket ที่ถูก normalize ให้มีค่าสูงสุดแค่หนึ่งมาประกบกัน จะพิจารณาในรูปแบบโคเดเกอร์ที่ n กับ n dash เท่ากันจะเท่ากับหนึ่ง และถ้า n ไม่เท่ากับ n dash จะเป็นศูนย์ ซึ่งสอดคล้องกับการคำนวณแบบแมทริกซ์ที่เลขของแถวกับหลักต้องเป็นเลขเดียวกันถึงจะคูณกันได้ เมื่อได้รูปแบบของฟังก์ชันคลื่นที่แสดงในรูปแบบของแมทริกซ์ การวัดค่าต้องสร้างตัวดำเนินการหรือโอเปอเรเตอร์ โดยที่นี้จะใช้ A ซึ่งมีสมบัติ Hermitian หรือ A dagger คือ A transpose กับ complex conjugate นั้นต้องมีค่าเท่ากับตัวเดิม เมื่อวัดค่าทางคณิตศาสตร์โดยการนำบาร์กับเคตประกบตัวดำเนินการ ซึ่งสามารถเขียนอยู่ในรูปแบบแมทริกซ์ที่สามารถคำนวณองค์ประกอบหลายๆชุดพร้อมๆกันได้ ถ้ามีการจัดสมการอย่างเหมาะสม จากสมการชโรดิงเจอร์ที่เป็นสมการเชิงอนุพันธ์ ได้เปลี่ยนรูปแบบมาอยู่ในรูปแบบของ Dirac notation และนอกจากนี้ยังสามารถแสดงลำดับการวัดค่าของไฮเซนเบิร์กได้ด้วยเช่นกัน โดยกว่า Dirac notation จะถูกนำเสนอแบบสมบูรณ์นั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า และเป็นที่นิยมมาถึงปัจจุบัน จากแบบจำลองของโบไปสู่แบบจำลองแบบกลุ่มหมอกที่ไม่สามารถระบุตำแหน่งและพฤติกรรมของอิเล็กตรอนได้ ดีแลกจึงต้องการอธิบายการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนที่รวมผลของทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์เข้าไปด้วย ซึ่งสมการของดีแลกนั้นได้ไอเดียมาจากสมการ Klein-Gordon สมการ Klein-Gordon เป็นการพัฒนาสมการชโรดิงเจอร์รวมกับสมการทฤษฎีสัมพัทธภาพพลังงานกำลังสองเท่ากับโมเมนตัมกำลังสองคูณด้วยความเร็วแสงกำลังสองบวกมวลความเร็วแสงกำลังสองและยกกำลังสองอีกที โดยในสมการชโรดิงเจอร์ในรูปแบบสมการเชิงอนุพันธ์ พลังงานจะนำเสนอในรูปแบบ I H bar diff T และโมเมนตัมจะนำเสนอในรูปแบบลบ I H bar del ซึ่งสามารถจัดรูปเป็นสมการตามกรอบสีเหลือง ซึ่งสอดคล้องกับสมการสัมพัทธภาพที่มีพลังงานโมเมนตัมและมวล ซึ่งเป็นการพิจารณาสองทฤษฎีในในสมการเดียวกัน ในเวลาถัดมาจึงมีการจัดรูปแบบของสมการ Klein-Gordon ในรูปแบบการแปลงลอเรนซ์ x mu จากทฤษฎีสัมพัทธภาพที่พิจารณาในสี่มิติคือ x y z และเวลาในรูปแบบ ไอ ซี ที ซึ่งเรียกแทนโดยมิวเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามลำดับ ซึ่งสามารถจัดรูปใหม่ให้อยู่ในรูปแบบตามกรอบสีเหลือง สมการ Klein-Gordon พิจารณาสปินของอนุภาคที่เป็นศูนย์ เนื่องด้วยในช่วงที่กำลังคิดสมการนี้ยังไม่มีความเข้าใจในค่าของสปินอิเล็กตรอนอย่างแน่นอน สมการ Klein-Gordon จึงไม่สามารถอธิบายพฤติกรรมของอิเล็กตรอนได้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก สมการ Klein-Gordon ได้เผยแพร่เป็นครั้งแรก ซึ่งสามารถอธิบายได้ดีในปรากฏการณ์พายเมซอนอะตอม แต่ไม่สามารถอธิบายถึงพฤติกรรมของอิเล็กตรอนดังที่ Klein-Gordon คาดหวังไว้ได้ ทำให้สมการนี้ถูกละเลยเป็นอย่างมาก เนื่องจากต้องคำนวณกับอนุภาคที่มีสปินเป็นศูนย์เท่านั้น จนกระทั่งในวันที่ สี่ กรกฎาคม ปี สองพันสิบสอง เซิร์นได้ประกาศการค้นพบฮิกส์โบซอน ซึ่งฮิกส์โบซอนนั้นมีสปินอนุภาคเป็นศูนย์ ซึ่งสมการ Klein-Gordon ก็สามารถอธิบายพฤติกรรมของฮิกส์โบซอนได้เช่นกัน ดีแลกได้ปรับเปลี่ยนจากสมการ Klein-Gordon โดยมีอัลฟาเคที่พิจารณาอิเล็กตรอนที่มีสปินเป็นหนึ่งส่วนสองตามทฤษฎีของพาวลีที่ใช้พาวลีแมทริกซ์ซิกมาหนึ่ง ซิกมาสอง ซิกมาสาม หรือ x y z ซึ่งเป็นเมทริกซ์สองคูณสอง และใส่ในอัลฟาเคจะมีรูปแบบฟอร์มเป็นแมทริกซ์สี่คูณสี่ และเบต้าก็เป็นแมทริกซ์สี่คูณสี่เช่นกัน และเทอมขวาจะเป็นการแสดงถึงค่าพลังงาน จากการสร้างสมการของดีแลกนี้ทำให้สามารถอธิบายพฤติกรรมทางควอนตัมของอนุภาคที่มีสปินเป็นหนึ่งส่วนสองหรืออิเล็กตรอนได้ชัดเจนยิ่งขึ้น โดยมีผลจากทฤษฎีควอนตัมและทฤษฎีสัมพัทธภาพเข้ามาพิจารณาด้วย จัดรูปสมการดีแลกจะนำเสนอในรูปแบบแมทริกซ์สี่คูณสี่และหาค่า determinant หรือ det ทำให้ได้ค่าพลังงานในรูปแบบที่มีสองค่าคือบวกและลบ ซึ่งพลังงานที่เป็นบวกนั้นเป็นเรื่องปกติ แต่พลังงานที่ติดลบ ดีแลกพิจารณาว่าต้องมีการตีความใหม่ของการกำเนิดอนุภาพเกิดขึ้น โดยดีแลกพิจารณาระดับชั้นพลังงาน โดยอิเล็กตรอนอยู่ต่ำกว่าพลังงานศูนย์ ในโซนพลังงานลบ โดยอยู่ภายใต้หลักการการกีดกันของพาวลี โดยแต่ละระดับชั้นพลังงานมีอิเล็กตรอนสองตัว ที่มีสปินอัพกับสปินดาวน์ต่างกัน โดยพลังงานที่พิจารณามวลนิ่งเป็น เอ็ม ซี กำลังสอง เพื่อพิจารณาง่ายขึ้นโดยการมองว่าภายใต้ในโซนลบนั้นเป็นทะเลอิเล็กตรอน การทำให้เกิดอนุภาคอิเล็กตรอน พลังงานแกมมาที่มากระตุ้นต้องมีพลังงานมากกว่า สอง เอ็ม ซี กำลังสอง จึงจะกระตุ้นทำให้เกิดอนุภาคอิเล็กตรอนในโซนบวก และเกิดโพรงที่แสดงอยู่ในพลังงานโซนลบ โพรงที่เกิดขึ้นนั้น จะแสดงลักษณะในโซนพลังงานบวก เป็นโปซิตรอนที่มีขั้วตรงข้ามกับอิเล็กตรอน ซึ่งเป็นปฏิอนุภาคของอิเล็กตรอนนั่นเอง แต่เมื่อนำอิเล็กตรอนที่เป็นอนุภาคมาชนกับโปซิตรอนที่เป็นปฏิอนุภาค จะกลายเป็นพลังงานที่เรียกว่า annihilation หรือการประลัยคู่ ท่านผู้ชมท่านใดที่อยากทราบเรื่องเกี่ยวกับปฏิอนุภาคมากขึ้น สามารถคลิกได้ที่ไอคอนด้านบนขวานะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ดีแลกได้นำเสนอสมการดีแลกพร้อมกับแนวคิดปฏิอนุภาคของอิเล็กตรอนที่เรียกว่าโปซิตรอน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง คลาร์ก แอนเดอร์สันได้ตีพิมพ์ผลงานที่มีชื่อว่าโปซิตรอนพร้อมหลักฐานการค้นพบ ซึ่งเป็นการแสดงว่าปฏิอนุภาคนั้นมีอยู่จริง ทำให้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม พอล ดีแลกได้รับรางวัลโนเบลร่วมกับเอ็ดวิน ชโรดิงเจอร์ จากการค้นพบรูปแบบฟอร์มใหม่ของทฤษฎีอะตอม ในตอนหน้าเราจะกล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการประชุมซอลเวย์ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามข่าวสารของช่องนี้ให้มากขึ้นนะครับ สวัสดีครับ